สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องสาวดอย สตอรี่อีกหนึ่งคลิป วันนี้เรามาดูการ ปั่นฝ้ายกันแบบชนเผ่านะคะ ปั่นฝ้ายจะเป็นฝ้ายที่ปั่นแยกเมล็ดนะคะ แต่ว่านี่เสียงเครื่องมันจะดังไปหน่อยนี่อันนี้เป็นดอกฝ้ายนะ ดอกฝ้ายที่เก็บเศษอะไรเสร็จแล้วเอามาตากแห้ง เวลาเอามา เสียงดังไปหน่อยนึงเนื่องจากว่าเครื่องไม้มันจะเก่าหน่อยเนาะ เขาก็จะสอดเข้าไปนะคะ จะสอดไปแบบนี้นะ อันนี้ เป็นการปั่นเมล็ดฝ้ายเนาะแยกเห็นไหมเมล็ดฝ้ายเมล็ดมันก็จะ ถอยลงมาทางนี้ สอดเข้าไปปั่นเข้าไป แต่เครื่องปั่นจะเสียงดังไปหน่อยปกติมันก็ไม่ได้ดังขนาดนี้หรอก แต่อันนี้รู้สึกมันจะนั่นแหละมันเก่าเกิน เอาน้ำมันหยอดหยอดก็แล้ว หยอดจนดำปื้อๆแล้วนะ ด้านนี้เนาะเห็นไหม เราก็จะมีตะกร้าคอยรองไว้ คอยรองดอกฝ้าย กว่าจะได้แต่ละดอกกว่าจะเสร็จแต่ละดอกก็กินเวลา ไม่ธรรมดาค่ะ ดูเนี่ย เครื่องปั่น เขาก็จะมีมือจับไงมีที่จับแบบนี้นะคะ โอ้ยุคนี้ก็ ต้องถ้าใครไม่ดูแบบก็ไม่รู้ว่าจะทำกันเป็นอยู่หรือเปล่านะไอ้เครื่องปั่นแบบนี้นี่ ดู อันนี้ก็ แม่ของฉันเองเป็นคนปั่นนะ งานของผู้สูงอายุค่ะตอนนี้ ผู้อายุยังไม่สูงไม่ค่อยจะ มีเวลามาทำเราต้องไปทำอย่างอื่น แล้วก็มีอะไรพิเศษให้ดูเห็นไหมคะ เห็นอะไรตรงนี้ไหมคะ ผู้สูงอายุสมัยก่อนเห็นไหม อันนี้เขาเรียกรอยสักอะไรเอ่ย <laughs> สมัยเก่าค่ะ รุ่นนี้ไม่เอาแล้วไม่มี ขี้เกียจสัก นี่ตรงหลังมือก็มีนะคะ ตรงหลังมือสองข้างค่ะ เนี่ย คนแก่สมัยเก่านะ ความหมายมันมีความหมายอะไรไม่รู้อะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย คนแก่สมัยเก่า เขาจะสักกัน แต่ว่าเขาสักเขาก็มีที่มาที่ไปของเขานะ แต่ว่ายุคหลังนี่เฉยๆล่ะ ที่สักกันแท็กทูเอยสักอะไรเรื่อยเปื่อย ก็จะมีตรง หน้าแขน ตรงหน้าแขนอีกอันหนึ่งเป็นรูปจะควายด้วยควายหมุนจูดูล้อนั่นนะชี้หยองเนาะมันทำไมเลย ชี้หยองจูดูล้อเออนั่นแหละเนี่ยเห็นเป็นรูปเหมือนดอกจันเนาะ สองข้างแล้ว หลังมือหลังมือ ตรงหลังมือ จูเคล้าก็จูเยคู
เยอะก็สองสามเศษอ่ะ
เนื่องจากว่ามือแก่หนักแล้ว อ่ะดูดอกฝ้ายต่อนี่แหละ ถ้าเป็นของเมื่อก่อนสมัยของรุ่นตาผู้ชายนี่จะหนักกว่านี้อีกนะเยอะกว่านี้ โดยเฉพาะรุ่นคุณปู่คุณตาเนี่ยนะโดยเฉพาะผู้ชายสมัยก่อนเขาจะเข้าป่าเข้าดงเนาะเข้าป่าดงดิบอะไรนี่เขาจะสักกัน การสักของแต่ละท่านแต่ละคนทุกการสักของเขาจะมีความหมายมีครูมีป้องกันนู่นนั่นนี่ ซึ่งไอ้ที่เขาสักนะมันไม่ใช่เขาสักธรรมดาเป็นมันมีคาถากำกับด้วยแล้วก็มันมีว่านเป็นว่านสมุนไพรอะไรด้วยเป็นอะไรของเขานั่นแหละเราก็ฟังมานะแต่รุ่นนี้รุ่นหลังนี้ไม่มีใครสักแล้วแล้วพวกที่ไปสักมาเขาก็สักกันแบบทั่วไปเนาะ โอเคนะคะวันนี้ก็มาให้ดูการปั่นฝ้าย ในแบบของชนเผ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะอู้รำคาญเสียงมันเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาไว้จะอัปเดตการทำงานปั่นฝ้ายของชนเผ่าในอีกหลากหลายรูปแบบนะคะอันนู้นก็ตากไว้อยู่อีกเยอะโอ้โหคงใช้เวลาอีกหลายวันเจ้าค่ะเอ้ยกว่าจะเสร็จ <laughs> โอเคค่ะอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณที่มารับชมวิถีชีวิตของ ชาวดอยนะคะขอบคุณค่ะ